ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ จบปวสก่อสร้างโดนเรียกสัมภาษณ์ technician อ๋อถูกตรงตำแหน่งที่คุณเรียนเลยครับ technician หรือโฟร์แมนเนี่ยเป็นเลเวลเดียวกัน หน้าที่ก็คือในส่วนงานโยธาเนี่ยแหละครับ คุณก็เหมือนต้องถ้าคุณต้องรู้จักคานรู้จักเสาถูกไหมคุณอาจจะออกแบบไม่ได้ แต่คุณต้องอ่านแบบเป็น คุณต้องจ่ายงานให้คนงานให้ลูกน้องได้ถูกไหมครับ ตรวจเหล็กได้ ตรวจปูนได้ สั่งปูนได้ คุณรู้ความสำคัญของมันอะสั่งของได้พูดง่ายๆคุมให้งานเดินตามที่ควรจะเป็นได้ หลักๆ คือคุณต้องอ่านแบบได้นะครับ ประมาณนี้แหละ แล้วก็นอกนั้นก็งานก็เป็นโฟร์แมนแหละครับ technician หรือโฟร์แมนนะครับ ยกเว้นเขาให้คุณไปทำหน้าที่เขียนแบบนั่นก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าอยู่หน้างานคุณจะทำประมาณนี้แหละครับ คุมคนสั่งของ คุมของอ่านแบบ แล้วก็เช็คก่อนเท นั่งร้านแข็งแรง เทได้ไหมฝนจะตกไหมปริมาณสั่งปูนเท่าไหร่ อันนี้คุณต้องทำได้นะเพราะมันกว้างคุณยาวคุณสูงผูกเหล็กตรวจเหล็กได้เอ้ยเหล็กผูกถูกไหมผูกผิดไหมตรงแบบไหมอะไรแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวไปเรียนรู้หน้างานไม่ต้องซีเรียสไปสัมภาษณ์เนี่ยใสๆไปเลย ไม่รู้อะไรบอกผมพร้อมจะเรียนรู้จบเรื่องไหมผมพร้อมจะเรียนรู้ไม่รู้คุณไม่ต้องคุณบอกอ๋อผมยังไม่รู้ครับที่เรียนมาผมก็ไม่แน่ใจแต่พี่เชื่อเลยครับ ผมเป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้ พี่สอนผมได้ให้ผมไปทำงานแล้วเดี๋ยวผมเรียนรู้จากพี่ที่ทำงานอยู่ก่อนได้ บริษัทต้องการแค่นั้นแหละนึกออกไหมเขาไม่เชื่อหรอกว่าคุณเก่งมาจากไหน เพราะว่าสุดท้ายมันอยู่ที่การเรียนรู้นะครับ อย่าไปซีเรียสข้างบ้านบอกว่าบ้านเขาจะห่างจากรั้วเรา1 เมตรได้หรือคะเขาบอกว่าผ่านได้ครับได้ครับ แต่เขาจะเปิดหน้าต่างไม่ได้นะครับเขาห่างได้ 50 เซนเขาก็ได้แล้วนะครับ โดยที่คุณไม่มีสิทธิ์จะไปอนุญาตหรือไม่อนุญาตนะครับ ยกเว้นเขามาติดรั้วเลยอย่างเงี้ยคุณต้องอนุญาตเขา แต่ถ้า 50 เซนขึ้นไปเขาก็เรื่องของเขา แต่ที่คุณสามารถจะดูได้ก็คือว่าเขาเปิดหน้าต่าง เปิดช่องเปิดไม่ได้ คุณอาจจะบอกโอ้โหเขาสร้างขึ้นมาแล้วเขาทึบไปเลย 2 ชั้นอึดอัดมากเลย คุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้ มันข้อกฎหมายนะครับ เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกัน ลุงช่างครับทำรั้วติดทางสาธารณะควรห่างจากถนนเท่าไหร่ครับไม่มีสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ์ห่างจากถนนเท่าไหร่คือคุณทำติดที่ดินคุณเลยคือถนนมันอาจจะห่างจากบ้านคุณไปเยอะทางสาธารณะเนี่ยอาจจะกว้าง40 เมตรสมมุตินะเขตทางเขา40 เมตรแต่มีถนนอยู่แค่6 เมตรโอ้ยถนนขอบถนนห่างบ้านคุณนู่นน่ะ 7-8 เมตรผมขอทำรั้วออกไปอีกหน่อยเลยไปได้ไหมครับไปใกล้ๆถนนเลยได้ไหมไม่ได้สิทธิ์ของคุณจบที่รั้วคุณทำได้ไกลสุดที่รั้วนะครับแล้วต้องขออนุญาตด้วยเพราะมันเขาต้องเช็คเขตที่นะครับเพราะทางสาธารณะถ้าด้านที่ติดทางสาธารณะรั้วต้องขออนุญาตนะครับและคุณทำได้แค่นั้นแหละครับแล้วห้ามเกินสูงเกิน3 เมตรต่อให้ถนนถ้าถนนคุณมาชนกับถนนคุณพอดีคุณก็สร้างติดถนนได้เลยส่วนถนนจากนี้ไปถนนมันเลยออกไปอยู่ตรงไหนคุณก็ไม่มีสิทธิ์จะตามถนนออกไปนึกออกไหมครับตามออกไปไม่ได้วันไหนเขามานั่นเขาก็รื้อของคุณทิ้งเลยกลายเป็นคุณบุกรุกนะครับคุณทำได้แค่โฉนดของคุณเท่านั้นลุงช่างครับตู้เซฟขนาดน้ำหนัก150กิโลพื้นบ้านยก1 เมตรปูแผ่นพื้นปูเหล็กไว้เมตรเลยแล้วปูไม่จะรับได้150กิโลบางคนบอกอุ้ย150กิโลแต่ว่ามันขนาดมันไซส์ไม่ถึง1ตารางเมตรอุ้ยมันหนักกว่าที่ออกแบบไว้นะคะเขาออกแบบ 50 กิโลกรัมต่อตารางเมตร ตรงนี้หนักกว่า มันหนักกว่าเฉพาะตรงนี้นึกออกไหมครับ แต่เวลาเขาออกแบบทั้งผืนเนี่ยทุกตารางเมตรเนี่ยรับได้ถึง 150 ถึง 200 ไหวครับนะไม่มีปัญหาอะไรไหวอยู่นะครับไหวอยู่ไม่ได้หนักขนาดนั้นหรอก 150 คุณอาจจะมองว่าหนักแต่สำหรับโครงสร้างนี่ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับและปกติอ่ะคุณก็จะวางแถวแถวไหนแถวแถวอยู่ริมผนังหัวมุมข้างคานในตู้อยู่ต้อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าติดผนังคุณไม่เอาเซฟมาวางอยู่กลางพื้นหรอกกลางห้องอ่ะนึกออกไหมคือจุดกลางห้องเนี่ยเป็นจุดที่แย่ที่สุดถ้าเอาของหนักมาวางคุณก็รู้ถูกไหมเหมือนกลางสะพานอ่ะไปยืนกลางสะพานน้ำหนักสะพานก็ตกมากที่สุดคล้ายๆกันโดย nature แล้วคุณก็ไม่เอาตู้เซฟคุณไปวางกลางห้องคุณก็ไปอยู่มุมใดชิดผนังด้านใดด้านหนึ่งซึ่งตรงนั้นมันจะพื้นก็ถึงคานอยู่แล้วยิ่งน้ำหนักแค่นี้สบายนะครับไม่ซีเรียสเลยคุณวรรณภานะสวัสดีค่ะลุงช่างบ้านเป็นบ้านไม้กำลังรีโนเวทค่ะรบกวนถามว่าเราจะใส่ที่กันความร้อนใต้หลังคาโดยใช้เอาฝ้าเก่าออกแล้วใส่แผ่นกั้นความร้อนเข้าไปแล้วทำอ๋อได้เลยครับอันนี้ทำได้เลยนะครับเพราะยังไงคุณรื้อฝ้าแล้วถ้าคุณรื้อฝ้านี้สบายเลยนะครับคุณมูฝ้าใหม่ก็ปูได้เลยนะครับแค่เพิ่มฉนวนวางไปบนฝ้าก็จบแล้วได้อยู่แล้วครับแบบนี้สวัสดีครับรบกวนสอบถามครับจะทำตู้เก็บของขนาดใหญ่ที่โรงรถขนาด 240 45 260 ถ้าทำติดผนังผนังปูนอิฐมอนผนังปูนอิฐมอนจะรับน้ำหนักได้ไหมครับอ๋อคุณทำวางบนพื้นนะครับวางบนพื้นวางได้เลยนะครับไม่แนะนำให้แขวนนะครับไม่แนะนำให้แขวนวางบนพื้นลงจากรถแล้วครับวางพื้นครับถึงมันจะทรุดอยู่มันก็ไม่เป็นไรครับวางบนพื้นเถอะเชื่อเหอะเพราะมันอยู่บนส่วนของพื้นจอดรถอยู่แล้วนะครับมันทรุดมันก็ขยับตามกันมันไม่ทำให้ตรงนั้นทรุดหักไปเพิ่มขึ้นหรอกมันไม่เท่าไหร่แต่คุณแขวนเนี่ยค่อนข้างใหญ่ไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวผนังคุณอาจจะมีปัญหามันไม่ได้หมายว่ามันจะพังตูมตามลงมาแต่มันอาจจะเกิดรอยร้าวนะครับตรงจุดที่คุณแขวนเนี่ยพอมันกดน้ำหนักมันเยอะๆมันกดกดกดเนี่ยมันจะรันนะมันจะรันแล้วอันตรายเผื่อมันรูดมาอะไรมันไหลประเด็นนะครับยกเว้นคุณทำตู้เบาๆติดผนังเนี่ยก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้าคุณทำตู้ขนาดนี้คุณตั้งเหอะตั้งบนพื้นนะครับถ้ามันเอียงอะไรคุณก็ชิมมันหนุนได้นี่นะพื้นทรุดแล้วมันเอียงคุณก็ชิมหนุนมัน